ตอนที่ 1720 อากาศเต็มไปด้วยคลื่นพลังผันผวน ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีใครบางคนที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริง มาถึงสถานที่แห่งนี้ก่อนแล้ว และได้ทิ้งคลื่นพลังเอาไว้ในที่แห่งนี้เซินเว่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งนัก และคงจะเป็นคนที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริงขั้นต้น จระเข้เบญจธาตุสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนั้น ดังนั้นจึงทำให้มันพออนุมานขึ้นมาได้ ระดับเทพแท้จริงงั้นหรือ อันซุยซุยได้แต่ขมวดคิ้ว แต่ตอนนี้พวกเรา ในหมู่ของพวกเขาในปัจจุบัน มีเพียงเสี่ยวไท่ซูเท่านั้นที่แข็งแกร่งที่สุด และอยู่เพียงขั้นกลางของราชานิรันดร์เท่านั้น และด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สามารถจัดการกับอีกฝ่ายที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริงได้เลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงหรอก หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เพราะในสถานที่แห่งนี้มันมีพื้นที่รูปแบบที่ซับซ้อนเป็นอย่างมาก แถมยังมีคลื่นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ถูกส่งออกมาจากใต้ดินอีกด้วย และด้วยเขตวิชาฝังมังกรที่เขาควบคุมอยู่ มันจึงสามารถทำให้เขาควบคุมและดึงพลังเหล่านั้นขึ้นมาใช้ได้ ซึ่งนี่มันเพียงพอที่จะทำให้เขาไม่ต้องเกรงกลัวต่อเทพแท้จริงในสถานที่แห่งนี้ นั่นจึงทำให้เขาหันมองไปทางคนอื่นๆ ก่อนจะก้าวเดินเข้าสู่หุบเขาแห่งนั้น เมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่ด้านใน หมอกสีขาวที่ปกคลุมพื้นที่โดยรอบก็พลันหนาแน่นขึ้น และดูเหมือนอากาศและอุณหภูมิภายในจะลดต่ำลง ถึงขั้นทำให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือก และในชั่วพริบตากลุ่มของพวกเขาก็เดินลึกเข้าไปในหุบเขาอีกครั้ง และในเวลานี้เองมีคลื่นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดปล่อยออกมาจากทางด้านหน้า พร้อมกับคลื่นอากาศที่สั่นสะเทือน ขณะที่พลังแห่งความมืดได้แผ่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า น่าสนใจจริงๆ เมื่อมองออกไปรอบๆหมอกสีขาวที่อยู่ตรงหน้าก็พลันกวาดออกมา พร้อมกับคลื่นพลังหยินอันแข็งแกร่ง และมีร่างอีกหลายสิบร่างที่ยืนอยู่ณที่แห่งนั้น และหนึ่งในนั้นคือชายชราผมสีน้ำตาล ที่พยายามจัดการกับหมอกรอบตัวของตน ขั้นต้นเขตแดนเทพแท้จริง จระเข้เบญจธาตุที่มองออกไปยังชายชราในระยะไกล ดวงตาของมันก็พลันหรี่เล็กลง เพราะพลังศักดิ์สิทธิ์ก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นคลื่นพลังที่เจ้านี้ได้เหลือเอาไว้ เจ้านั่นกำลังทำอะไร หลิงหยุนได้กล่าวถามหลินเทียนขึ้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนที่มองออกไปตรงหน้า พร้อมกับเปิดใช้งานดวงตาแห่งสัจธรรม ไขกระดูกมังกรอมตะ อยู่ในส่วนลึกของหุบเขาแห่งนี้ และเมื่อผสานเข้ากับเส้นพลังที่อยู่ใต้ดิน มันจึงก่อเกิดเป็นเขตแดนภาพลวงตาสังหาร ซึ่งเจ้านั่นคงกำลังหาวิธีเพื่อแก้ไขมันอยู่ และในตอนนั้นเองพลันเกิดเสียงดังขึ้นตรงหน้า ขณะที่ผู้บ่มเพาะเขตแดนเทพแท้จริง ที่อยู่ท่ามกลางร่างหลายสิบร่าง ได้สัมผัสถึงกลิ่นอายของหลินเทียนและคนอื่นๆ ก่อนจะหันศีรษะมองออกมาทางพวกเขา พร้อมกับประกายแสงสองดวงที่พุ่งตรงออกมาจากดวงตาของอีกฝ่าย นั่นจึงทำให้หลินเทียนรู้สึกตกตะลึง ก่อนจะปลดปล่อยคลื่นพลังแสงสีทอง เข้าปกคลุมคนอื่นๆเอาไว้ และพาถอยห่างออกไปหลายสิบฟุตอย่างรวดเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงประกายแสงสองดวงที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากดวงตาของอีกฝ่าย สถานที่ที่พวกเขายืนอยู่ก่อนหน้านี้ ได้ปะทะกับคลื่นแสงสองดวงที่ถูกปลดปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ถึงขั้นทำให้พื้นที่ขนาดใหญ่ตรงหน้า หายไปโดยไร้ซุ้มเสียง สิ่งนี้ทำให้พวกเขาทั้งกลุ่มพลันรู้สึกตกตะลึง ก่อนที่เสือขาวจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ผู้บ่มเพาะเขตแดนเทพแท้จริง ช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ เพียงแค่สายตาที่มองมากับทรงพลังได้ถึงขนาดนี้ หลังจากที่ชายชราเห็นหลินเทียนและคนอื่นๆ นั่นจึงทำให้ผู้บ่มเพาะที่เหลือของฝ่ายตรงข้าม สัมผัสได้ถึงพวกหลินเทียนเช่นเดียวกัน มนุษย์อย่างนั้นหรือ พวกเขาหลายสิบคนล้วนแต่เป็นผู้บ่มเพาะของดินแดนแห่งความตาย ขณะที่ดวงตาของพวกเขาได้จ้องมองออกมาอย่างเย็นชา เพราะในดินแดนแห่งนี้มีผู้บ่มเพาะเพียงขุมพลังเดียว ซึ่งไม่มีขุมพลังอื่นๆ ภายในดินแดนแห่งความตายแห่งนี้ ซึ่งเมื่อมองออกไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆในเวลานี้แล้ว พวกเขาทั้งหมดก็ล้วนแต่แสดงสายตาที่เป็นปฏิปักษ์ออกมา และในเวลาเดียวกันนี้ คนเหล่านั้นก็สังเกตเห็นหยางฉี เป็นเจ้าเอง นี่เจ้ายังไม่ตายกันหรือ แน่นอนว่าข่าวที่เกี่ยวข้องกับไขกระดูกมังกรอมตะได้รั่วไหลออกไป และนำคนเหล่านี้มาที่นี่ นี่พวกมันเป็นพวกเดียวกันกับเจ้าอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าคนเหล่านี้รู้จักหยางฉี เพราะหยางฉีบังเอิญไปได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของไขกระดูกมังกรอมตะ นั่นจึงส่งผลให้อีกฝ่ายส่งผู้แข็งแกร่งหลายสิบคน เพื่อไล่ล่าสังหารหยางฉี เพื่อปิดปากความลับเรื่องนี้ สังหารพวกมัน ชายชราผมสีน้ำตาลได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีที่เฉยเมย ขอรับ ในบรรดาผู้บ่มเพาะหลายสิบคนของดินแดนแห่งความตาย หนึ่งในนั้นได้กล่าวตอบ ซึ่งอีกฝ่ายอยู่กึ่งราชานิรันดร์ซึ่งกำลังก้าวตรงเข้าหาหลินเทียนและคนอื่นๆ ชั่วครู่หนึ่งพลันเกิดเสียงดังกึกก้องขึ้น พร้อมกับมิติโดยรอบในสถานที่แห่งนี้ ถึงกับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ถึงขั้นทำให้มิติหลายแห่งถึงกับเปิดออก หลินเทียนที่อยู่ตรงหน้าสุดของกลุ่ม ได้ยกมือขึ้นและตบออกไปโดยตรง ก่อนจะทำลายพลังทั้งหมดของบุคคลผู้นี้ที่ปลดปล่อยออกมา ก่อนที่ฝ่ามือที่ฟาดออกไปนั้น จะพุ่งตรงเข้าใส่ร่างของฝ่ายตรงข้าม พร้อมกับทำให้ร่างและวิญญาณของอีกฝ่ายถูกลบหายไป เพียงชั่วขณะนั้นเอง ถึงขั้นทำให้ผู้บ่มเพาะที่เหลือของพวกเขา ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป เพราะคนที่ลงมือก่อนหน้านี้คือกึ่งราชานิรันดร์แต่ตอนนี้อีกฝ่ายกลับถูกสังหารลงอย่างง่ายดาย และคนที่ลงมือนั้นมีพลังบ่มเพาะอยู่เพียงแค่นิรันดร์สวรรค์ขั้นกลางเท่านั้น นั่นจึงทำให้ผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนราชานิรันดร์ของกลุ่ม พลันกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก่อนจะก้าวตรงออกไป พร้อมกับแรงกดดันที่กดทับเข้าใส่หลินเทียนโดยตรง อีกฝ่ายคือผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในเขตแดนราชานิรันดร์ขั้นกลาง ซึ่งมีคลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก หลินเทียนไม่ได้เผชิญหน้ากับอีกฝ่ายโดยตรง แต่กลับจ้องมองออกไปทางเสี่ยวไทซูตัวน้อย พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เจ้าหนูทำลายวิญญาณของมัน และอย่าให้กายหยาบของมันเสียหาย นี่คือราชานิรันดร์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งพลังที่สะสมอยู่ในร่างของมันนั้นก็ใช้ได้เลยล่ะ จากนั้นค่อยหล่อหลอมกายหยาบของมันทีหลัง เพราะถึงอย่างไรร่างกายนั้นมันก็เทียบได้กับสมบัติสวรรค์เลยล่ะ ย่าย่า เห็นได้ชัดว่าเสี่ยวไทซูเข้าใจในสิ่งที่หลินเทียนกำลังพูด และตอบกลับด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ก่อนที่ปีกของเจ้าหนูจะสั่นไหว พร้อมกับประกายแสงหกสีอันทรงพลัง ขณะกดทับเข้าใส่คู่ต่อสู้โดยตรง และในเวลานั้นคลื่นพลังแสงหกสีได้หลอมรวมเป็นลูกศรสังหาร ก่อนจะเจาะทะลวงเข้าสู่ทะเลความรู้ของฝ่ายตรงข้าม ก่อนที่จิตวิญญาณของอีกฝ่ายจะถูกลบหายไปในทันที และในตอนนั้นเอง มันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะที่เหลือของดินแดนแห่งความตาย ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอีกครั้ง นั่นคือราชานิรันดร์เลยนะ แต่กลับถูกสังหารลงอย่างง่ายดาย ขณะที่พวกเขาจ้องมองออกไปทางเสี่ยวไท่ซู มันก็ทำให้คนเหล่านี้อดที่จะแสดงความรู้สึกประหลาดใจออกมาไม่ได้ ขั้นกลางราชานิรันดร์อย่างนั้นหรือ นั่นจึงทำให้ชายชราผมสีน้ำตาล อดที่จะเพ่งสายตามองออกมาไม่ได้ และในตอนนั้นเอง อีกฝ่ายก็ได้หยุดมือจากเขตแดนอันตรายนั้นชั่วคราว ก่อนที่สายตาอันเย็นชาจะจับจ้องออกไปทางเสี่ยวไท่สู่ พร้อมกับก้าวเดินออกไปตรงหน้าทีละก้าว ปรมาจารย์หลัว ท่านจะลงมือเองอย่างนั้นหรือ ปรมาจารย์หลัวอยู่ในเขตแดนเทพแท้จริง เพราะคนของอีกฝ่ายที่อยู่ในเขตแดนราชานิรันดร์ขั้นกลางกลับถูกพวกหลินเทียนสังหารลงได้ในพริบตา และอีกอย่างเห็นได้ชัดว่าผู้บ่มเพาะเหล่านี้ไม่รู้ว่าหลินเทียนและคนอื่นๆ เป็นคนที่ทำให้หยินชางต้องขุ่นเคือง เพราะบุคคลเหล่านี้ต่างก็เดินทางมาที่นี่ก่อนที่พวกหลินเทียนจะมาถึง ปรมาจารย์หลัวจัดการพวกมัน สังหารพวกมันให้หมด จะได้ไม่มีใครล่วงรู้ถึงไขมังกรที่อยู่ที่นี่ ผู้บ่มเพาะหลายสิบคนของดินแดนแห่งความตาย ได้จ้องมองไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆ ด้วยสายตาที่โหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก ในเวลานี้ชายชราผมสีน้ำตาลที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริง ได้ลงมือจัดการด้วยตัวเอง ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับบิดเบี้ยวโดยตรง ขณะที่คลื่นพลังและแรงกดดัน ถูกปลดปล่อยออกมาจากทางด้านหลัง ขณะที่กดทับเข้าใส่หลินเทียนและคนอื่นๆ โดยคลื่นพลังอันน่าสะพรึง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคลื่นพลังระดับนี้ ไปจีฉีและคนอื่นๆ ก็ได้แต่จ้องมองออกไปอย่างว่างเปล่า เพราะพวกเขาไม่สามารถหยุดการโจมตีนี้ได้เลยแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่หดคอกลับมา พร้อมกับกล่าวกับหลินเทียนขึ้นมาว่า เจ้าหนู ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วนะ นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยักหน้า ขณะที่เขากระทืบขาขวา และทันใดนั้น พื้นที่โดยรอบก็เริ่มสั่นไหว พร้อมกับหมอกสีขาวที่พวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน ก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาแรงกดดันที่ชายชรากดทับเอาไว้ บุ่ม เพียงชั่วพริบตาคลื่นพลังทั้งสองได้ปะทะเข้าใส่กัน ก่อนจะเกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องราวกับผืนฟ้ากำลังส่งเสียงคำราม ก่อนที่แรงกดดันของชายชราจะถูกลบหายไปในชั่วพริบตา ซึ่งในขณะเดียวกันคลื่นพลังนั้นก็ได้ส่งชายชราก้าวถอยออกไปอีกหลายก้าว นั่นจึงทำให้ผู้บ่มเพาะคนอื่นๆของดินแดนแห่งความตายถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป เพราะถึงอย่างไรชายชราผมสีน้ำตาลก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของพวกเขา แถมอีกฝ่ายยังอยู่ขั้นต้นของเขตแดนเทพแท้จริง ในขณะที่หลินเทียนเป็นเพียงผู้บ่มเพาะเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ แต่กลับสามารถกดดันให้ชายชราก้าวถอยออกมาอีกหลายก้าว ทำได้จริงๆงั้นหรือ สุดยอดไปเลย เสื้อขาวได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน เพราะถึงอย่างไรมันก็รู้ว่าหลินเทียนในตอนนี้คงกำลังเปิดใช้เคล็ดวิชาฝังมังกร และบวกกับคำพูดของหลินเทียนก่อนหน้านี้ ที่ว่าอีกฝ่ายสามารถดึงเอาพลังในพื้นที่แห่งนี้มาใช้ได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริงเลยแม้แต่น้อย แต่หลังจากที่มันเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ก็ทำให้มันอดที่จะรู้สึกตกตะลึงไม่ได้ ชายชราผมสีน้ำตาลในตอนนี้ อีกฝ่ายอยู่ในเขตแดนเทพแท้จริง แต่ถูกผลักให้ก้าวถอยกลับไปหลายก้าวก่อนที่จะทรงตัวได้อย่างมั่นคง ขณะที่สายตาได้จับจ้องออกไปทางหลินเทียน ซึ่งมันเห็นได้ชัดว่าสายตาที่ฝ่ายจ้องมองออกไปนั้น มันประสานไปด้วยความรู้สึกตกตะลึง ก่อนที่สีหน้าอีกฝ่ายจะกลายเป็นน่าเกลียดเล็กน้อย นี่เจ้าทำได้ยังไง พลังเมื่อครู่มันไม่ใช่พลังของเจ้า ด้วยระดับการบ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ขั้นกลางของหลินเทียน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถทำให้อีกฝ่ายก้าวถอยกลับไปหลายก้าวได้เช่นนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น พร้อมกับดวงตาของชายชราที่เปลี่ยนเป็นเย็นชาขึ้นมาทันที งั้นเจ้าก็ตายไปซะ บุ่ม และในตอนนั้นเองคลื่นพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของอีกฝ่าย ขณะที่มันเพิ่มขึ้นหลายเท่าในชั่วพริบตา ก่อนจะบดขยี้ออกไปทางหลินเทียนอีกครั้ง หลินเทียนในตอนนี้ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย เมื่อเขามาถึงสถานที่แห่งนี้ เขาก็ได้เปิดใช้เคล็ดวิชาฝังมังกรก่อนหน้านั้นแล้ว และในเวลานี้เขาสามารถเรียกใช้อักขระมังกรเหล่านั้น ก่อนจะดึงเอาพลังจากโดยรอบออกมา ก่อตัวขึ้นเป็นมังกรอีกหลายสิบตัว ขณะนั้นมังกรหลายสิบตัวได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเสียงคำรามอันทรงพลัง ก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาชายชราผมสีน้ำตาลในชั่วพริบตา พร้อมกันนั้นคลื่นพลังที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมา ก็ถูกลบหายไป ก่อนที่มันจะกระแทกเข้าใส่ชายชรา และทำให้ชายชราได้แต่กากเลือดออกมาโดยตรง ซึ่งภาพดังกล่าวมันก็ถึงขั้นทำให้ผู้บ่มเพาะโดยรอบถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป ซึ่งแม้แต่ชายชราผมสีน้ำตาลเองก็ได้แต่รู้สึกตกตะลึงเช่นเดียวกัน เพราะอีกฝ่ายได้ใช้พลังกว่า9ใน10ส่วนของตนในตอนนี้ แต่กลับถูกหลินเทียนโต้กลับมาได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังทำให้เขาได้รับบาดเจ็บอีกด้วย บ้าเอ๋ย อีกฝ่ายได้ส่งเสียงอันเย็นชาขณะที่คำรามออกมา พร้อมกับปลดปล่อยคลื่นพลังอันไม่มีสิ้นสุดออกมา ประสานรวมเข้ากับพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งทำให้มิติโดยรอบถึงกับเกิดการปั่นป่วน ทันทีที่ไปจีชีและคนอื่นๆ หายใจเอาอากาศเข้าไป มันก็อดที่จะทำให้พวกเขารู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาอีกครั้งไม่ได้ ชินโต จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำ พร้อมกับสีหน้าที่เริ่มจริงจังขึ้น ซึ่งหลินเทียนเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของคลื่นพลังเหล่านี้ได้โดยสัญชาตญาณ แต่การแสดงออกของเขากลับไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย เขาได้หมุนวนเคล็ดวิชาฝังมังกรจนถึงขีดสุด และในขณะเดียวกันก็เรียกใช้งานสัจธรรมแห่งธรรมชาติ และด้วยวิถีแห่งธรรมชาตินั้น จึงทำให้เขาสามารถดึงเอาพลังจากธรรมชาติ และเมื่อผนวกเข้ากับเคล็ดวิชาฝังมังกรอันยิ่งใหญ่ จึงทำให้เขาสามารถรวบรวมพลังอันใหญ่ยิ่ง จากคลื่นพลังที่อยู่โดยรอบได้ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้ก็ปรากฏกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความยาวกว่า 7 ฟุต ซึ่งถูกควบแน่นขึ้นจากพลังเหล่านั้น เสียงถูกส่งออกไป และด้วยกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ของกระบี่ที่ผสานรวมเข้ากับพลังของสัจธรรม และเขตวิชาฝังมังกร มันจึงกดทับเข้าใส่คู่ต่อสู้ ก่อนที่ชายชราผมสีน้ำตาลจะทันได้โจมตีด้วยซ้ำนั่นจึงทำให้มิติโดยรอบถึงกับพังทลายลง ขณะที่อีกฝ่ายหันหน้ามองไปทางกระบี่ที่ฟาดฟันลงมา มันถึงขั้นทำให้ชายชราผมสีน้ำตาลถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที นี่เจ้า ฟุบ ความเร็วของคลื่นกระบี่นั้นรวดเร็วเป็นอย่างมาก ก่อนที่มันจะฟาดลงมาในชั่วพริบตา ขัดจังหวะคำพูดของชายชรา ก่อนที่สัจธรรมที่ฝ่ายปลดปล่อยออกมา จะถูกทุบจนแหลกเป็นชิ้นๆ